ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่งก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ครบถ้วนและถูกต้องนะครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลารางที่1ด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถ ด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ขบวนที่32หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง หาดใหญ่ปลายทางสถานีกรุงเทพครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี นครปฐมศาลายา บางบำรุงเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
32 ออกไป34